สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาลงคลิป YouTube ครั้งแรกนะคะ มันก็คือมีปัญหาก็คือมันจะลงคลิปยาวไม่ได้นะครับ ก็คือผมต้องมาลบเพื่อนในนี้ได้แหละ เดี๋ยวผมก็จะเล่นปลูกผักก่อนนะฮะ ไอ้น้องโมก็เล่นเดสเดียวเดียวเดียวนะคะโอ้ยนะครับนะครับเออ เออ พูดเสียงผู้ชายนะเลยพูดครับเลย เริ่มโตนะครับเกมนี้ผมก็คือแบบเล่นรัวๆเลย น่าจะเล่นนานนะคะ เพราะว่า ชอบเล่น เล่นเป็นสามสิบสี่สิบนาทีอ่ะเออแต่ผมก็จะถ่ายแค่ยี่สิบนาทีนะ โคตรเร็วยี่สิบ หืมหืมหืม อุ้ยเครื่องแบบเลยอุ้ย มันจะมีแสงอันนี้ออกมาไหมนี่คุณ คุณได้เข้าร่วมกับประสบการณ์กับ สามเก้าเก้าอะไรวะเนี่ย อืมเป็นไข้ <coughs> อุ้ยสัตว์โอ้ยโอ้ยขอโทษนะครับ เอิม YouTube นะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรผมนะครับ ผมก็แค่มัน อืมเนี่ย กบของผม มีเงินเท่าไหร่นี้โชว์ให้ทุกคนดูหน่อยมันโชว์ไม่ได้มันอยู่ตรงเนี้ยที่ผมลากอะ นะทีเนี้ยนะเดี๋ยวอู้ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ก็เนี่ยนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออทุกคนผมชี้ไม่ได้มันอยู่ใน Roblox อะ เนี่ยแถวเนี้ยเออเนี่ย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 เออเนี่ยตรงเนี้ย ที่ผมเดินชี้อะเนี่ยตรงเนี้ยเออ น่าจะรู้ละมั้งครับ คนที่เคยได้เอ้ยนโมไอ้นโม กูอัดคลิปอยู่ กูอัดคลิปอยู่ไอ้นโมมึงจะได้ลง YouTube แล้วนะ เป็นปะครับเอ้ามึงเอาให้กูเลยเหรอ เอ้ย แม่งขายไปได้แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์กันนะอันนี้ก็ของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมไม่เอาคำว่ากูดิ เวลาพิมพ์เนี่ย แบบไม่พูดเลยนะอัด เฮ้ยรอคลิป ไม่งั้นน้ำหมดจะได้ออกกล้องแล้วไม่ไปถ่ายคลิปนะ อยู่อุ้ยพิมพ์ผิดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ดีเออพิมพ์ผิดเป็นไรครับ เดี๋ยวไอ้ไอ้น้ำโมมกระโดดใส่กูทำไมเนี่ย อัดคลิปอยู่ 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 ไอ้น้ำโม อะไรอะเอาเอาเพื่อนกู เขาแอบเป็นเพื่อนเราแล้วนะครับถ้าเราซูมไปเนี่ยก็คือ นี่ผมเปลี่ยนเป็นตัวตัวนี้แล้วนะครับโอเคไหมจำไว้ ไอ้นโม กดคลิปอยู่ เดี๋ยวมันจะพูดได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ ไม่ได้จริงด้วย เออไม่ได้จริงด้วย เดี๋ยวผม อุ้ยอืมอะไรวะเนี่ย อุ้ยเน็ตช้าว่ะเน็ตช้า อู้อะไรวะเนี่ยอุ้ยมึงโชว์กูเลยเหรอ โอ้โอเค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 ครับซีรีอย่าเพิ่งแบนผม เฮ้ยเน็ตช้าจัด เน็ตกูช้าจัดเน็ตช้าจัดเลย อุ้ยเน็ตช้ามากเลย เดี๋ยวผมต้องเข้า Roblox ใหม่อ่ะ อืม เดี๋ยวก็คือผมค้างนะฮะมันค้างอ่ะ เนี่ยมันต้องเข้าแบบนี้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะคะตอนคุยอ่ะโอเคปิดไว้ก่อนเนาะ ต่อไปก่อนอุ้ยไอ้นโมแม่งออกเกมว่ะพิมพ์มาพอดีแม่งไอ้นโมออกเกม ไอ้นโมออกเกมเลย ไอ้นโมออกเกมเลย มันจะมันจะเล่นรันฟ้านะนะ ฮะ เล่นรันฟ้ากูเบื่อรันฟ้าแล้วนะ มึงจะให้กูเล่นอีกใช่ไหมนะไอเกมไร้สาระน่ะเกมมันยาวอ่อนนะ ไม่ได้ปัญญาอ่อนหรอกไม่แค่มีซอมบี้กัดหินอันนี้นะ ก็คือไอ้นโมกูขอทำหน่อยก็คือ มันจะค้างแบบนี้อ่ะกูไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะเออเข้าใจไหม ไอ้ก้าวเล่นด้วยนะเออใครปิวอะ Is there to tackle Is there to tackle เดี๋ยวบอกว่าชนะแล้วน่ะ เออมาแล้วฮะพอดี บี เอ็น นั้นมา นี่ครับ ผมพิมพ์ว่าไหนบอกว่าชนะห้า ไอ้นโมแม่งพิมพ์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันพิมพ์ไม่เป็นมันยังไม่รู้อะไรมาก พอเรามันจะพิมพ์มันโอ้ยโอเคบ้านป้ามมันเรียนมันเรียนเก่งนะมันเรียนเก่งมันจำชื่อกูได้กูเปลี่ยนตัวมันก็จำได้แต่ก็คือ ก็คือข้อเดียวก็คือมันพิมพ์มั่วมันพิมพ์แต่โอเคโอเคอะ พอเรากูจะพูดว่ามันพิมพ์ภาษาไทยแบบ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 อะไร อะอัมอัมอัมหีเอออัมอะไรเนี่ยเล่นด้วยเหรอ นี่นี่อันนี้ นี่นี่อ้าวไม่เอาไม่เอานี่ไม่เอามานี่ นี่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  จะเล่นด้วยเหรอ หยุดเฮ้ยเมื่อกี้มีคนปิวครับเมื่อกี้ผมก็ปิวอะไอ้น้องโม ไงเพื่อน เมื่อกี้มีคนปิวอะเออ กี้เอิมอะไรดิเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าเราสร้าง อืมเดี๋ยวแป๊บนะครับ พอดีพิมพ์บอกเขาแล้วนะครับผมพิมพ์ว่าโอเคเราเล่นด้วย เราถ่ายคลิปอยู่ ทำตัวดีๆนะ อะไรนี่ กี่คน สามคนสามคนบ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนปิวไปไหน เอิมโอเคเล่นได้นะเพื่อนเอิมนี่ไง นี่วันนี้อันนี้เอิมนี่ไง ไงวันนี้นี่นี่ วันนี้ทุกคนวันนี้นี่เนี่ยใครก็ได้มาคนหนึ่ง นี่นี่นี่เอิม ไม่เอาเหรอ เราเล่นสองคนก็ได้ เริ่มมาก็คือ โหลดจ้า เอ้ย ไอ้น้ำโมแม่งอยู่ใกล้ว่าเสียดีอะเสียดายอะเสียดาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้ำโมกูขอเอ้ยโอ้ย แม่งซื้อปืนเนี่ยนะ ซื้อปืนเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกว่าซื้อปืนนะ ซื้อถ่านเยอะๆเลย เดี๋ยวโอเคนะครับ เมื่อกี้ผมพิมพ์ว่าซื้อ ปืนแล้วก็ซื้อถ่าน เออ ไปซื้อเลย ซื้อถ่านก่อนนะมันจำเป็นมาก ก็คือผมจะซื้อถ่านนะครับ แล้วก็ให้น้องโม เฮ้ย อันนี้สิบห้าบาทอ่ะ เอ๊ะสามสิบบาทพูดผิดปะ พูด เอิมดู อย่าผมเรียกนะครับ เมื่อกี้มีเรื่องนะครับก็คือไปคุยแล้วคือ คือแม่ไม่ได้ แม่ไม่ได้แบบพูดมานะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานะครับ ก็คือแม่ผมไม่ได้โทรมานะครับอะไรนี่ไอเทมของคุณนโม เอานโม เอานโม เอา มึงเก็บดีเออเบิร์ดก่อน ไปเบิร์ดโนไม่ใช่ของกู เดี๋ยวกูพิมพ์ก่อน เออของมึง เอาเอามึงจะให้กูเก็บเหรอเออ เดี๋ยวมึงค่อยเออ มึงจะเอาตัวนี้เหรอ อย่าพึ่งเออ กูขี่ก็ได้ อย่ากระโดด มึงจะให้อันนี้ไปแบบโอ้ หืม อุ้ยตรงนั้นมี บ้านด้วย ขี่ไปก่อนนะ นู้นไงนู้นไงตรงนั้นตรงหน้าตรงหน้าเห็นไหมยังไงเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอืมไอ้น้อง อ๋อนี่ไง เจอแล้วไอ้นโมมึงขี่มาก่อนเลยเอ้ยไอ้นโมไอ้นโม ไอ้นโม ตายเลยมึงไอ้นโมอย่าเพิ่งไป no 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 เออ มันมันจะมีตัวติดไฟไม่มี ไอ้นโมไอ้นโมช่วยกูด้วย โอ้ยนโมให้ของกูด้วยดี หูใจร้ายจัดเลย ผมจะเอาเออหูหูหู no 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 ผมขอเอาอันนี้เออได้เร็ว อันนี้ก็ขายมีมูลค่านะ โหข้างหน้ามีช้างสองตัว อันนี้เป็นล่อดีกว่าเอาเว ไปให้มาป่าเป็นพวก เออเขาต้องเอาซอมบี้เนื้ออะไรแบบนี้นะเอามาลอกแบบเนี้ย ให้หมามันชอบอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะมึงจะเอาอันนั้นเป็นอันนั้นเลยเหรอใกล้มืดแล้วใช่ไหม ฝนตก ฝนตกอ่ะเออมึงจะให้ไอ้นี่มันสุลือสีเลยเหรอ ไม่ใช่เป็นไอ้เออมึงขี่ดิไอ้นโมจะไปตามมึง เอาทุกคน เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนนะ ผมจะไป เจ็ดพัน เมตรก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมถึง เจ็ดพัน เมตร แต่ถ้าผมตายครับ ผมก็จะโชว์ให้ดู หมา มามามาเออเออไอ้น้ำมนต์น่าจะไม่ลง ก็จะไปทำม้ามกกระหม่อมไปยอกยอกเดี๋ยวให้ถึงเจ็ดหมื่นเมตรก่อนนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อน โอเค หยุดยาก อะไร เฮ้ยนี่งานก่อสร้าง เดี๋ยวผมเข้าไปแล้วกันนะ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน อืมเอ้า หยุดได้ไหมเอ้าหยุดหยุดหยุดโอเคครับ พอดีเมื่อกี้เหตุอันตรายกันลงมาก็คือ ผมก็คือ ไปโดนซอมบี้นะเดี๋ยวผมหยุดเบรกรถก่อนดีกว่าไปเจ็ดหมื่นเมตรเลย เฮ้ย พูดผิดเจ็ดพันเมตร ไอ้น้ำมงเป็นไร เจ็ดพันเมตรนะฮะ ไม่ใช่เจ็ดหมื่นเมตรนะเจ็ดพันเมตรก็จะเจอหมู่บ้านเท่าไหร่เนี่ยสามพันเมตรเอง ไม่มีหมาป่าเฮ้ย โอ้โห มึงอย่าคิดไปแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้น้ำโมมึงไม่ต้องไปนะ แต่มึงตายหาตายโหย ไอ้น้ำโมมึงอย่าไปนะคำนี้บอกไม่ยินไม่ไม่เยอะ พูดภาษาไม่ออกไงก็เลยพูดภาษาไม่ออกเหมือนกัน ไอ้น้ำโม มึงต้องเหมือน ทาจิโร่ เดี๋ยวกูสต็อปไปก่อน นี่ก็คือจดหมายของเราเจ็ดพันเมตร เฮ้ย ขึ้นก่อนดิสักดูมันมันฆ่ากูตายก่อน เออ มันต้องมีคนหนึ่งล่อไปไหวไอ้น้ำโมบุกไปดูนี้ กูจะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้ำโมมึงเข้าไปได้ไหม ผมพิมพ์ว่าไอ้น้ำโมขอยืมปืนหน่อยนะฮะ แต่ผมก็คือจะไปยืมปืนไอ้น้ำโม อ่าวันนี้วันนี้นี่นี่นี่โอ้ไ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 อ้โอ้ย มึงอย่าทำเพื่อนกูนะเว้ย ไอ้ไอ้หมาป่ามันมันคือหมาป่าเออ อุ้ยตีแรงกุน เออโอ้ยไอ้เอ้ย เฮ้ยได้แค่ถึงมาแถวนี้นะนะ สองโอ้ยปะคามโน่ บ๊ายบายฮะ